ใหม่ Isuzu D-Max X Series บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน คุณผู้ชมคะในฐานะที่แหวนก็เป็นหนึ่งในกูรูเกาหลีหรือว่าตัวแม่เกาหลีนะคะ ที่เรียกได้ว่าเข้าออกซอยนู่น เข้าซอยนั้นออกซอยนี้ไปทั่วเกาหลี แทบจะหลับตาเดินได้แล้ว เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเกาหลีแหวนก็จะต้องนำมาฝากคุณผู้ชมในรายการว้าวแหวนแหวนของเราแบบ exclusive สุดๆ แน่นอนค่ะ และในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมานะคะ รายการว้าวแหวนแหวนของเราก็ได้ไปเยือนเกาหลีกันอีกครั้งเป็นครั้งที่ 4 แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม และครั้งนี้นะคะแหวนก็ตามไปตะลุยแดนกิมจิ เพื่อเสาะหาเคล็ดลับความงามของสาวเกาหลี ว่าเขามีเทคนิคยังไงถึงได้ดูสวยใสแบบแทบจะไม่ต้องแต่งหน้าอะไรเลยทีเดียว และไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ เพราะว่าแหวนควงพี่สาวคนสวยคนนี้ไปด้วยจะเป็นใครไปชมเลยค่ะ งานนี้แหวนและพี่วุ้นเส้น ได้รับเกียรติจากบริษัทเครื่องสำอางยักษ์ใหญ่ของเกาหลี เพื่อไปสัมผัสเทคโนโลยีความงามใหม่ล่าสุด ผสมผสานเคล็ดลับการบำรุงผิวหน้าของราชนิกูลชั้นสูง ในสมัยราชวงศ์โชซอนของเกาหลีค่ะ วันนี้นะคะ
วันนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่โซลนั่นเองค่ะเกาหลีวันนี้แหวนพาพี่วุ้นมาเกาหลีในที่สุดก็ได้มาด้วยกัน
อยู่เกาหลี โอ๊ยใครไม่รู้ มา อิจฉามากเพราะว่าแหวนเนี่ยมาเกาหลีบ่อยมาก
นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการนวดด้วยหยกและอัมพันธ์ที่ช่วยในการปรับสมดุลของหยินและหยางในตัวของเรา ให้ผิวพรรณของเรานั้นดูเปล่งปลั่งกระจ่างใสจากภายในสู่ภายนอกค่ะ ส่วนใครที่อยากอัปเดตเทรนด์แฟชั่นเกาหลีเกาหลี ต้องมาที่นี่เลยค่ะ กับถนนสายแฟชั่นคาโรสุกิล ที่เหล่าบรรดาดาราซุปตาเกาหลี ชอบมาช้อปปิ้งและ hang out กัน และอีกหนึ่งถนนที่แหวนแนะนำก็คือถนนสายวัฒนธรรมอินซาดง เพราะเป็นแหล่งรวมสินค้าของที่ระลึกต่างๆ ทั้งชุดฮันบก ตุ๊กตาพื้นเมือง
어쩌면 좋아 넓은 어깨에 나 반했단 말야 baby.
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การชิมอาหารเกาหลี กับร้านอาหารเกาหลีต้นตำรับชาววังสไตล์ฟิวชั่นค่ะ
너에겐 여자이고 싶어 푹 빠지고만 싶어.
แต่ถ้าใครอยากทานอาหารเกาหลีสูตรต้นตำรับ แต่ไม่มีเวลาบินไปถึงเกาหลี ที่เมืองไทยก็มีให้ชิมเหมือนกันนะคะ แล้วแหวนขอ confirm ว่ารสชาติและบรรยากาศนั้นเหมือนกับยกร้านจากเกาหลีมายังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ แถมเจ้าของร้านก็ยังสวยและเซ็กซี่สุดๆอีกด้วย พี่พิชชี่ทำอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้กำลังทำข้าวผัดที่เรียกได้ว่าเป็นแชมป์ของช่อง SBS ของเกาหลีนะคะข้าวผัดนี้นะคะมีชื่อว่าเรซันพุกาพุก้าไรซ์ค่ะ
จริงอ่ะ โอ้ เรสเซนปุกะปุกะไรซ์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยตายแล้วรสมากเลยแล้วร้านก็ตกแต่งน่ารักเหมือนคุณน้องแบบแต่งเก๋มากไม่ต้องไปถึงเกาหลีเลยนะคะตอนนี้ถ้าอยากได้
เนาะ
feel แบบเหมือนในหนังเกาหลีมาที่ร้านนี้นี่แบบจบเลย
ใช่ มีทุกอย่างขาดแค่ผู้ชายเกาหลีเข้ามาอยู่ในร้าน
มีทุกอย่างจริงๆ
잔 마시고 엎드렸다 바로 누워 그대 생각에 눈물 나요. 창밖에 별을 쳐다보네요.
เอาโดชิรัก
โดชิรักเชค
โดชิรัก
อันนี้เนี่ยกล่องอันนี้มีตำนานนะคะ
ยังไงก็คุณพี่เล่ามาสิ
เขาเปิดให้ดูก่อนกล่องข้าวอันนี้เนี่ย
อ้า
เราจะเห็นในซีรีส์เกาหลีที่แบบว่าตอนพระเอกนางเอกเด็ก
ยน่ารัก ใช่ใช่
ๆ เนี่ย
เออ
คุณแม่เขาก็จะทำกล่องข้าวอันนี้ให้ไปโรงเรียน แล้วทำไมรู้ไหม เวลาคุณแม่ของเด็กๆเกาหลีเนี่ยเขาทำอันนี้ให้เขาก็จะปิดกล่องเสร็จแล้วเอายางรัด
โอ้ย
ใส่กระเป๋าเป้ให้เด็กๆ ระหว่างที่เด็กๆเดินหลายกิโลค่ะเดินไปกระเป๋าเป้ก็เขย่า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 ไป
อ๋อ อ๋อ
ก็เช็คเลยค่ะ
มันเลยเป็นข้าวขยะออนที่เราให้เช็คเอง
ใช่แล้ว แต่จับอีกนะเดี๋ยวมันสั่นใส่หน้า
นี่ได้เป็นการบริหารแขนไปด้วยตัวนะคะ
สถานกีฬาแห่งนี้สนุกสนุกสนุกดีอ่ะแต่อย่าทำกระเด็นนะเกิดมากับชายหนุ่มกระเด็นใส่หัวอะไรอย่างเงี้ยจะน่ากลัวมาก
อ่ะเปิดนะ
เต้นเต้นเต้นเต้
เป็
น
น
มันเป็นแบบบิบิมบับเลยอ่ะน่ากินมากดูดีมากเดี๋ยวเราเทชิมค่ะชิมโอ้โหน่ารักมาก
ดูดีไหม ลองชิมเลยค่ะ
요즘 연인들은 키스하기 시작한대. 사랑
พี่นี่มันคือประเพณีของร้านใช่ไหม
ใช่แล้วเราจะได้ดูเป็นเกาหลีเกาหลีไง
โอ้
ไม่ต้องไปที่แบบเทา
เกาหลีมากๆโซทาวเวอร์
โซทาวเวอร์
เราคล้องที่นี่ก็ได้นะคะเก๋ๆเดี๋ยวดูซิมีใครบ้าง
ใช่แล้ว
나비처럼 내 맘에 날아앉아 벌처럼 사랑을 톡 쏘니까 달콤한 유혹에 빠져.
นี่หมายถึงต้องขอคล้องด้วยคนนะคะ
ใช่แล้ววันๆจะคล้องกับใครคะ
คล้องด้วยคล้องด้วย คล้องด้วยค่ะมารหัวใจนะคะตายตาย แหวนแหวนปาล์มแล้วก็เมย์ เป็นรักสามเศร้า ตัวเสลอตัวเสลอ ขออยู่ด้วย